สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาลูกพาหลานหลายคนเลย อันนี้ป้าแล้วก็พี่ป้าพี่สาวค่ะ แต่ว่าหลานเอิ้นป้า อันนี้ก็ลูกชายหลาแล้วก็อันนั้นก็น้องไอ อันนี้ก็เป็นพี่มิ้นโชว์หน้าหน่อย โอเค
กล้องสวยมาก
เรากำลังจะพากันไปซื้อตำตำตำป่าแล้วก็เป็นเกาเหลาเนาะ เกาเหลาทะเล ไปเบิงเส้นทางที่จะไปกินเลยค่ะ พี่น้องว่าเส้นทางเป็นจังไดนี่แหละค่ะ เส้นทางก็สิประมาณนี้ล่ะ ห่างอันนี้เป็นอันจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อค่ะพี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเสลภูมิเด้อค่ะ อันเส้นทางที่จะไปอันนั้นซื้อตำป่าก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เป็นถนนแถวต่างจังหวัดนะคะ แถวบ้านนอกก็สิเป็นประมาณนี้แหละเออนั่นแหละใกล้ถึงหรือยังนะใกล้ถึงหรือยังมิด
ตายแล้ว
นี่หลังคาแดง
ข้าลังแดง
นี่แล้วก็ฮอดแล้วแม่นบ่น้องไอ้
หาแล้ว
นี่ล่ะนี่ล่ะโอเคถึงแล้วนี่หลังคาแดงๆหลังคาแดงๆหลังคาแดงๆก็สิเป็นแบบนี้แล้วร้านเอ้ยเปิดบ่ล่ะก็เป็นจังซี่
เปิดเปิด
เอาเปิดอยู่เปิดอยู่
มันเปิดอยู่
อืม
พอมาถึงร้านเพิ่นเปิดเพลงค่ะพี่น้องเลยบ่ได้ถ่ายร้านให้เบิ่ง
ไปเราเดินลงไปซื้อกันเลย
เราไม่อยากลงอ่ะ
เลย
เอา
พอซื้อแล้วแล้วเราก็กลับมาบ้านแล้วเราก็มาแกะกันเลยค่ะว่าเป็นจั่งใด
ลูกแบบนึง มา โอ้ยเปิดเพลงซะหน่อยนี
เป็นตาแซ่บบ่มาเบิ่งนำกันเล่ย
เป็นตำเป็นตำแบบเหลาเลเหลาเลเหลาทะเลจ้าเหลาทะเลแล้วก็จะมีตำป่าบื้ยมาเบิ่งนำกันเลยค่ะพี่น้องเทออกมาเบิ่งว่าจะเป็นจั่งใดนี่แล้วเราก็จะมาเทแล้วก็นี่โอ้โหจวดจ้าดน่ากินมากค่ะขาดนี่อีกอันนี้สิเป็นแบบบ่เผ็ดอันนั้นสิเป็นแบบเผ็ดป้ามานั่งนี่
โอ้ยทายไหม
โอ้โห
โอ้ฮารุฮาลา
เหลาเรเหลาเรแบบ
เอาถาดมาพ่อได้หนิ
แบบเผ็ดกับไม่เผ็ดโอ้โหโอ้โหเมนูตำเราเยอะมาก
อันนั้นก็ใส่ข้าวปุ้นเอา
นี่
อ
ตำป่าป๊าก็แซ่บแท้เลิศแฮง
ื ม
โอดมีมีกรรไกรโบดกันหรือมีดก็ได้เอามาให้หน้าในโอดกรรไกรก็ได้ล่ะ
เอามาหยัง
มาตัดอย่างนี้
มาที่ ตาที่กินแปด
แซ่บบ่พ่อ
แปด
กินเลยเต็มคาราเบล พี่โอ๊ตก็เต็มคาราเบลเลย
อืมแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่พ่อ แซ่บหลาย นี่ตอนปลาหมึกได้หลายนี่
แซ่บไป
วันแล้ว
กินเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ
พอเป็นเลย
แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มากินกันเลย